ออกแบบการทานให้กับผู้ป่วยอย่างไรดี ว่าเขาจะทานอะไรได้บ้างกี่ช้อนแบบนี้เนาะขออนุญาตเลือกไตเสื่อมระยะสี่นะคะเพราะค่อนข้างที่จะ critical แล้วของคุณสุรเชษฐ์มีปริมาณโปรตีนที่กินได้ต่อวันเนี่ยคือต้องไม่เกิน สามสิบสี่จุดแปด ผู้ป่วยโรคไตส่วนใหญ่ก็จะทานสามมื้อนี่แหละค่ะน้อยกว่านี้ก็จะหิวมากดังนั้นเอา สามสิบสี่จุดแปด เนาะปริมาณโปรตีนที่เรากินได้ทั้งหมดต่อวันหารด้วยสามมื้อนะคะเพื่อแบ่งออกมาเท่าๆกันจะได้คิดง่ายๆได้ออกมาเป็น สิบเอ็ดจุดหก นั้นค่ะก็ให้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กรัมแต่ถ้าผู้ป่วยเขาค่า บี ยู เอ็น สูงเนี่ยควรจะลดต่ำกว่า สิบเอ็ด ด้วยนะคะแต่ถ้า สิบสอง ทุกมื้อโอเคไหมคะไม่โอเคก็ให้เป็นมี สิบเอ็ด สักสองมื้อ สิบสอง สักหนึ่งมื้อแบบนี้เนาะทีนี้ทานอะไรได้บ้างข้าวสวยหนึ่งทัพพีมื้อหนึ่งอาจทานสักหนึ่งทัพพีถึงหนึ่งทัพพีครึ่งอาหารประเภทแป้งนะคะหนึ่งทัพพีข้าวหนึ่งทัพพีขนมจีนหนึ่งทัพพีเส้นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งทัพพีพวกขนมปังขาวหนึ่งแผ่นก็จะให้โปรตีนอยู่ที่สองกรัมโปรตีนมื้อที่หนึ่งนะคะเอาข้าวข้าวสวยหนึ่งทัพพีนะคะให้โปรตีนอยู่ที่สองกรัมโปรตีนผู้ป่วยโรคไตสำคัญมากต้องทานผักและผลไม้ดังนั้นให้คุณฟิกไว้เลยนะว่าทุกมื้อต้องมีผักแล้วผักเนี่ยกินให้มันหลากหลายอย่ากินซ้ำแค่ว่าเออได้ยินมาว่าเขาให้กินกะหล่ำปีเขาให้กินผักกาดขาวก็กินมันอยู่แค่นั้นมันจะทำให้เราเนี่ยขาดพวกสารพฤกษเคมีวิตามินแร่ธาตุอะไรบางอย่างไปได้เพราะว่าในแต่ละพืชผักอะค่ะมันจะมีวิตามินแร่ธาตุพฤกษเคมีที่มันไม่เหมือนกันแตกต่างกันไม่เท่ากันดังนั้นกินให้หลากหลายที่สุดแต่กินในกลุ่มที่มีค่าโพแทสเซียมต่ำนะคะเลือกทานผักสุกหนึ่งทัพพีนะคะให้โปรตีนอยู่ที่หนึ่งกรัมโปรตีนนะคะโควต้าเราเนาะมื้อที่หนึ่งมื้อที่หนึ่งนะคะตอนนี้ใช้ไปแล้วสามกรัมโปรตีนนะคะอ่ะต่อมาต้องมีเนื้อสัตว์เนาะร่างกายต้องการโปรตีนนะแต่ว่าต้องการในปริมาณที่จำกัดลงนะคะอ่ะทานเนื้อปลาเนาะตอนเช้าสมมติทานข้าวต้มแห้งแบบนี้เนื้อปลาสุกนะคะสักสองช้อนสองช้อนนะคะก็จะได้อยู่ที่เจ็ดกรัมโปรตีนและทานผลไม้สักหนึ่งส่วนผลไม้หนึ่งส่วนเนี่ยค่ะจะให้โปรตีนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กรัมโปรตีนนะเช่น แตงโมสิบชิ้นมังคุดสี่ผลจำยากมากเลยนี้เอาแบบนี้ง่ายที่สุดสำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่ต้องจำอะไรเยอะถ้าคุณยังไม่มีคู่มือประจำตัวนะคะถ้าใครอยากได้คู่มือสามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่นี้เลยแต่ถ้าไม่มีคู่มือประจำตัวนี้แนะนำเลยค่ะผลไม้หนึ่งส่วนเนี่ยมันมีปริมาณอยู่ประมาณหกคำ หกถึงแปดชิ้นคำอย่าอ้าปากกว้างนะเอาปากคำพอดีพอดีนะคะจะมีปริมาณเป็นหนึ่งส่วนและคิดเป็นโปรตีนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กรัมโปรตีนจะเป็นอะไรก็ได้เป็นมะละกอเป็นสับปะรดนะคะเป็นแคนตาลูปผลไม้ที่โรคไตกินได้อะต้องมีค่าโพแทสเซียมที่ต่ำจริงๆแล้วนี่แนะนำนะควรจะมีคู่มือติดตัวไว้นะคะอ่าชีวิตก็จะง่ายเลยนะคะถ้าคุณมีคู่มือชมพู่ผล ใหญ่แบบนี้สองผลนะคะเป็นหนึ่งส่วนเนาะอ่ามังคุดสี่ลูกเนาะมะม่วงดิบทานได้นะคะประมาณหกคำนะคะ หกถึงแปด ชิ้นคำแอปเปิลเขียวครึ่งผลกลางแบบนี้นะคะก็ทานได้แล้วก็ผลไม้นะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะหนึ่งวันขอหนึ่งส่วนก็พอ <laughs> คุณคุณสุรเชษฐ์บอกว่าคู่มือมีประโยชน์มากนะคะอ่านี่ตัวจริงนะคะใช้อยู่นะคะดังนั้นอ่าเมื่อกี้มื้อที่หนึ่งนะคะของของคุณสุรเชษฐ์ได้ออกมาแล้วเนาะข้าวสวยหนึ่งทัพพีให้สองกรัมโปรตีนผักสุกหนึ่งทัพพีให้หนึ่งกรัมโปรตีนทานเนื้อปลาสองช้อนให้เจ็ดกรัมโปรตีนผลไม้หนึ่งส่วนให้ ศูนย์จุดห้า กรัมโปรตีนส่วนจะกินเมนูอะไรไปคิดเอานะคะตอนนี้บวกเลขกันมาก็ได้ สิบจุดห้า สิบจุดห้า นี่ก็อยู่ในเกณฑ์ไม่เกิน สิบเอ็ด สิบสอง ถูกไหมคะดังนั้นค่ะเกณฑ์บอกว่าเราจะกินได้ประมาณมื้อหนึ่ง สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรัมโปรตีนเนอะแต่เมื่อกี้เราตกลงกันว่าอ่ะถ้าเป็นแบบนี้ให้ทานสิบสองกรัมโปรตีนอยู่ที่หนึ่งมื้อและอีกสิบเอ็ดกรัมก็อยู่ที่สองมื้อดังนั้นอ่ะมื้อนี้จบไปด้วย สิบจุดห้า เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มในมื้ออื่นเอามื้อที่สองมื้อกลางวันเนาะเริ่มหิวนะคะข้าวสวยให้เป็นหนึ่งทัพพีครึ่งหนึ่งทัพพีครึ่งก็ให้สามกรัมโปรตีนผักสุกคงที่นะคะต้องทานนะสำคัญมากผักสุกหนึ่งทัพพีนะคะให้หนึ่งกรัมโปรตีนส่วนอ่ามื้อเที่ยงเราอยากทานไข่ขาวหน่อยเนาะทานไข่ขาวนะคะทานไข่ขาวหนึ่งฟองให้เท่าไหร่คะ สามจุดห้ากรัมโปรตีนทานเนื้อไก่หนึ่งช้อนให้ สามจุดห้ากรัมโปรตีนตอนนี้นะคะก็บวกเลขได้ทั้งหมดเป็นสิบเอ็ดกรัมโปรตีนอ่ามื้อเย็นเนาะทานข้าวน้อยหน่อยข้าวสวยหนึ่งทัพพีสองกรัมโปรตีนผักสุกต้องมีหนึ่งทัพพีให้หนึ่งกรัมโปรตีนเนื้อปลาเนาะย่อยง่ายหน่อยเนาะคะสองช้อนครึ่งมีประมาณเก้ากรัมโปรตีนก็จะรวมกันได้อยู่ที่สิบสองนะคะนะมื้อที่หนึ่งเราคำนวณได้ประมาณ สิบจุดห้ากรัมโปรตีนมื้อที่สอง สิบเอ็ดกรัมโปรตีนมื้อที่สอง สิบสองกรัมโปรตีนแบบนี้เป็นต้นค่ะก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยคุมปริมาณโปรตีนที่ทานต่อวันได้แล้วไม่เกินก็จะไม่ทำให้ บี ยู เอ็น คุณสูงเกินเกณฑ์ส่วนถ้าใคร บี ยู เอ็น สูงแล้วปรับการทานแบบนี้ค่ะค่า บี ยู เอ็น ของคุณก็จะลดระดับลงมาโอเคเรื่องของการออกแบบการทานสำหรับในเคสของคุณสุรเชษฐ์ก็จะเป็นประมาณนี้มื้อที่หนึ่ง สอง สามนี้อยากถามทุกท่านนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเข้าใจนะคะว่า เอ่อการทานอาหารในแต่ละวันเนี่ยออกแบบยังไงเพื่อให้โปรตีนไม่เกินอยากเช็คความเข้าใจนะคะว่าวันนี้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นไหมถ้าโอเคนะคะพิมพ์โอเคเข้ามาหน่อยค่ะถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ